ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกับเราอยู่ที่วัดไร่แตงทองนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีที่ที่ดังมากๆเลย นั่นก็คือหลวงป่หลิวนะคะที่นั่งอยู่บนพญาเต่าเรือนนั่นเองนะที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยมาแบบว่ากราบไหว้แล้วก็สักการะบูชาเยอะมากนะบางคนเนี่ยก็แบบว่าเช่า บูชาอะไรต่างๆกลับบ้านนะคะแล้วก็ที่พิเศษที่สุดเลยค่ะ คือเราเนี่ยจะเดินเข้าไปนะคะแล้วก็ลอดท้องเต่านะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมั่งมีโชคมีลาภนะคะ คนเนี่ยก็จะแห่กันมานะคะ เพื่อที่จะมาเดินนะคะลอดท้องเต่าค่ะ เดี๋ยวก็เราจะพาเพื่อนๆเดินลอดท้องเต่ากันเหมือนเขาจะให้เดินทางนู้นแล้วก็อ้อมไปนะจะไป โอเคนะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ พญาเต่าตัวใหญ่เวอร์ เรามาลอดท้องเต่ากัน นี่ก็จะเป็นท้องเต่านะคะ เราจะเดินลอดกัน ยกมือแปะด้วย เขาต้องเอามือลูบด้วยนะเพิ่งรู้เหมือนกัน ลอดเสร็จแล้วเขาจะมีรูตรงกลางให้คนมาลอดนะ คนก็จะมาลอดกันแล้วเขาก็จะมีแบบเวลาเราซื้อแบบพวกธูปเทียนทองอะไรเงี้ยเขาก็จะมีวิธีที่ให้ปิดทองแต่ละที่ด้วยนะคะ คนเยอะมาก
รู้เลย ต้องบอกว่าวัดไร่ปุ๊บโอ้วัดไร่
กล้องธรรมดานะ
โอ้โหโคตรดัง
ค่ะก็กันแล้วเนี่ยได้มาถ่ายสารคดีที่นี่นะคะ ที่วัดไร่แตงทอง นะคะ และทีนี้เนี่ยคือ ท่านหลวงพี่หยีนะคะเขาก็เลยให้ รุ่นเต่าจิ๋วมีกำไร นะคะ นี่นะคะมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ใครอยากได้เนี่ยก็ลองไปเช่าบูชากันนะคะ คือว่า เจ้าเต่าจิ๋วตัวนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเวลาที่แบบว่าเราเนี่ยตกน้ำเนี่ยจะไม่จมน้ำ7 ชั่วโมงนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยความจริงนะก่อนแล้วว่าการที่เรามีของดีๆของอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับ เป็นเครื่องเตือนใจนะคะให้กับเรานะเราค้าขายทำอะไรหรือไปไหนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะก็คือเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ทำความชั่วให้เราแบบว่าทำดีแล้วเหมือนเวลาเรามีของพวกนี้เราก็จะรู้สึกว่าแบบ ทำให้เราแบบว่า ดีอ่ะ ดีแล้วตัวเราเนี่ยก็ต้องปฏิบัติดีด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะบอกว่า เครื่องรางของขลังเหล่านี้เนี่ยวัตถุมงคลเหล่านี้เนี่ย มันบางคนก็อาจจะด่าว่าเฮ้ยมันงมงายหรือเปล่ามันมีจริงไหมหรืออะไรแต่โดยส่วนตัวของเกาลัดนะเกาลัดว่ามันก็อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงเกาลัดก็ตอบไม่ได้นะคะสัญชัยปริพาชกนะแต่คือว่าการที่เรามีเครื่องรางของขลังแบบนี้หรือเรามีติดตัวหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอ่ะมันเหมือนให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องไม่ทำความชั่วนะเหมือนเป็นอะไรที่แบบเราได้มาเป็นของดีเราก็ควรจะทำแต่สิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่า ใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขอะนะมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเฮ้ยแบบโดนแล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบการที่เราได้มาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันอาจจะจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้แหละแต่มันเหมือนเราได้ของดีมาตัวเราก็ต้องทำความดีทำตัวให้ดีด้วยมันเป็นเครื่องเตือนใจของเราแล้วมันก็เป็นตัวเหมือนกับ ไม่ว่าของจะเป็นอะไรก็ตามจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะจมน้ำจะอะไรมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองตัวเราเองต่างหากที่จะทำให้ของนั้นเป็นยังไงมากกว่านะคะก็คือตัวเราเนี่ยเป็นคนกำหนดเองมากกว่านะสำหรับเกาลัดซึ่งการที่เรามีของแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดสำหรับเกาลัดนะไม่ผิดเลยมันเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีนะคะแล้วก็ตัวเราเนี่ยถ้าเราทำความดีของพวกนี้ก็อาจจะส่งเสริมเราให้ดีขึ้นไปอีกก็ได้นะคะก็การมีไว้มันก็ช่วยให้เราแบบอุ่นใจขึ้นหรือว่าทำให้เราแบบว่า มีสติมีอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะก็สำหรับหลวงปู่หลิวที่ขี่พญาเต่าเรือนนะคะก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยขี่เต่านะคะมาพร้อมกับเต่าแล้วก็ขี่เต่าความจริงไม่ใช่นะคะคือเต่าเนี่ยนะคะเป็นวิชานะถือว่าเป็นคาถาคาถาหนึ่งนะคะที่ หลวงปู่หลิวเนี่ยประสบความสำเร็จในวิชานี้และเอาวิชานี้เนี่ยมาเผยแพร่นะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบการทำมาค้าขายดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมนั่นเองนะคะ ก็หมายถึงว่าที่เขาทำเป็นรูปปั้นว่าเป็นหลวงปู่หลิวเนี่ยนั่งอยู่บนเต่า นั่นก็หมายถึงว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เผยแพร่วิชาเต่าเรือนอันเนี้ยนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยนั่งแล้วก็มีเต่าขี่มานะคะ อันนี้เขาคือเขาปั้นมาเพื่อให้แบบเป็นความในให้เป็นความรู้เฉยๆว่าท่านเนี่ยเอาวิชานี้มาเผยแพร่นั่นเองค่ะ สำหรับพญาเต่าเรือนนะคะ ก็ไม่ใช่เต่าธรรมดาที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะพญาเต่าเรือนเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปของพญาเต่าเรือน จะมีลักษณะเป็นรูปเต่ามีสี่ขา ปลายหัวด้านบนเนี่ยจะมีหูติดนะคะ ลักษณะเดียวกับหูเหรียญนะ ส่วนรายละเอียด ในตัวเนี่ยเขาก็จะมีความต่างไปตามรุ่นของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็สำหรับการมาที่วัดไร่แตงทองนะคะ คือทางเข้าเนี่ยไกลจากถนนใหญ่มาก ลึกมากเลย แต่ว่าคนเนี่ยก็มากันเยอะแยะมากมายจริงๆ ที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบน่าจะเป็นสถานที่ฮอตฮิตมากๆอะค่ะฮอตฮิตแบบคนเนี่ยมาลอดท้องเต่ามาไหว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะก็มาได้นะคะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะว่าเกาลัดจะเอาอะไรมาเมาส์ให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ